สวัสดีค่ะ พบกับป้าฐาปนี ชาแนล นะคะ วันนี้ป้าถาก็จะมาทำ อ่าผัด มะละกอใส่ไข่ขาวนะคะ ทุกคน เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ นี่นะคะป้าถาจะใส่น้ำนะ ใส่ กระเทียม ที่ป้าถาบอกนะคะป้าถาทำเพื่อสุขภาพนะป้าถาก็เลยใช้น้ำผัด ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำ รอมันเดือดแป๊บนึง ใส่หมูสับนะคะทุกคน นี่ค่ะหมูสับนะคะ อันนี้คือป้าถาทำกินคนเดียวนะกินส่วนตัว ก็อย่างที่ป้าถาบอกนะคะป้าถาดูแลสุขภาพใช่ไหม ป้าถาก็จะทำอะไรที่ ป้าถากินคนเดียว เพราะเราต้องกินไข่ขาวทุกวันใช่ไหมคะป้าถาก็จะ คือทำเราทำได้หลายๆอย่าง อยากให้คนที่อ่า มีโรคประจำตัวอย่างป้าถานะคะ ได้ทำแล้วก็ทำตามป้าถานะ เพื่อดูแลสุขภาพของเราเนาะ นี่นะคะ เราอยากกินอะไรเราก็ทำได้เลยนะคะ แต่เราก็ดูแลสุขภาพเรา อ่าป้าถาจะผัก อ่าผักนี่ป้าถาจะกินนิ่มๆนะ เพราะลำไส้ป้าถา ถ้ากินของแข็งๆแล้วลำไส้เขาจะ ไม่ค่อยรับ ป้าถาเป็นตั้งแต่ตอนที่ป้าถาให้คีโม เพราะฉะนั้นป้าถาก็จะกินทุกอย่างที่มันนิ่ม ใส่น้ำนิดหน่อยเพราะจะให้มะละกอมันจะแข็งใช่ไหม เวลาป้าถาตำส้มตำป้าถาถึงต้องตำเส้นให้มันนิ่ม เนี่ยค่ะอย่างข้าว ข้าวป้าถาก็จะนึ่งเองนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือข้าวที่ป้าถากินทุกวัน ป้าถาก็จะใช้วิธีนึ่งแยกกับที่ข้าวหุงนะคะ ป้าถาจะกินข้าวนิ่ม แล้วก็ผัดมะละกอให้สุกก่อน ให้มันนิ่ม บางคนอาจจะกินแบบ กรอบๆแต่ป้าถากินไม่ได้ป้าถาก็ต้องใช้วิธีทำยังไงก็ได้ให้มันนิ่มๆเลย ก็อาจจะใช้ เวลาทำนานนิดนึง เกลือนะคะ เกลือชมพู เพื่อไม่ให้ขาดสารอาหาร ป้าถาเป็นคนชอบกินผักไง ถ้าไม่มีผักกินก็ไม่อร่อยเนาะ ทำตามป้าถาได้นะคะ คนที่ดูแลสุขภาพ นี่ค่ะ เราอยากกินอะไรทำได้เลย แต่คือเราก็ดรอปเครื่องปรุงลง น้ำก็จะแห้ง <laughs> แล้วก็ใส่น้ำไปหน่อย ซอสปรุงรสค่ะ แล้วแต่เอานะคะ ใครชอบอย่างไหนก็แต่แต่ว่าไม่ควรที่จะกินให้มันเค็ม เกลือชมพูก็ไม่เค็มนะทุกคน เกลือชมพูไม่ความเค็มน้อยมาก ค่ะนิ่มแล้วนะคะ นี่ค่ะไข่ขาวของป้าถา มันจะมีไข่แดงติดไว้นิดหน่อย มันเอาออกหมดเลยไม่ได้ แต่ว่ากินไข่แดงน้อยๆไม่เป็นไร ราดลงไปเลยนะคะ อ้าว ไฟตัด <laughs> เห็นไหมคะ ไข่ขาว น่ากินไหมทุกคน เห็นไหมคะ ป้าถาชิมก่อน โอเค ถ้าเราทำทุกวันเราจะรู้ไงว่าเราใส่ประมาณไหน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบโหระพาไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดไข่ใส่หมู แล้วก็ใส่หมูสับ ใส่ไข่ขาวนะคะ ใส่ใบโหระพา เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าถาด้วยนะคะ ฝากช่องฐาปนี ชาแนลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชม มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคใบโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ